วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูการ test พลังแฝงแบบนี้อย่างจริงจังครับ พลังแฝง Devil Awakening แล้วเกมนี้เจอกับตัวหนาๆ พวก fighter เยอะนะครับ Devil Awakening ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับในช่วง late game เลยก็ฉะนั้นเราจะ test พลังแฝงนี้บวกกับดาบแดง สอง ชิ้นเลยนะครับ และเกมนี้ต้องบอกเลยว่า พริ้วจริง เออแต่ก็ต้องมาดูกันว่าผลมันผลลัพธ์มันจะออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผม ใครเคยโดนเกรียน ใครเคยโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกม ไอ ดี RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน เริ่มต้นเพียง ไอ ดี ละ สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น และรับเงินได้ทันที สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับไอรินะครับผมวันนี้ผมอยากจะ test ในเรื่องของพลังแฝงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคลิปก่อน รู้สึกว่ายัง test ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะครับมันรู้สึกว่าขัดขัดอยู่นะ ยังเล่นไม่ค่อยเต็มที่ครับ และเกมนี้เราเจอ fighter ค่อนข้างเยอะครับ มาหลอกอย่างนี้เซเรียลแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็ Wonder Woman ที่เป็น fighter แล้วแรงด้วยนะครับ วันนี้ก็จะ test ในเรื่องของพลังแฝง Devil Awakening นะครับ บวกกับสักสองดาบสักสองดาบแดงนะครับ ถามว่าเกมนี้เราออกตัดเลือดช่วยเพื่อนหรือว่า solo lane ได้ไหมได้นะครับ ออกแบบ solo lane มาหลอกได้เลย แต่ว่า
はあ、
มันจะต่างจาก
フィギュアの支払いは残ってるし、
พลังแฝง Curse of Death หน่อยนะครับ Curse of Death มันตีสามฮิตแล้วเป็นระเบิดเหมือนกับคำสาปขึ้นมานะทำให้มี
やりたい ゲー ムの新作は発表されるし。
damage นะครับในช่วงต้นเกม แต่ว่านี้ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่มีในช่วงต้นเกมแบบนี้ ผมคิดว่าพลังแฝงนี้อาจจะใช้ในเรื่องของ late game ไหมเออ late game แล้วออกสักสองดาบแดงนี่ก็ลองมาดูกันนะครับ
一緒に戦う。
มันจะพิ้วมาก แต่เท่าที่รู้สึกได้ว่าถ้ารีวิวไปตอนนั้นน่ะที่เห็นนักแข่งใช้เป็นเบิร์ด แอล บี นะครับรู้สึกว่าพิ้วมาก เออ ผมใช้ก็ยังพิ้วเลยนะ ในช่วงที่เรามีของครบนะครับอันนี้มาดูก่อนว่าน่าจะเกมตึงแหละ มันน่าจะเกมยื้อเพราะว่าเซเรียลฝั่งเขาเป็น comp แบบบุกก็ได้รับก็ได้นะครับ
向こうでは決闘で物を手に入れるんだ。
แล้วใครเจอเตียวใน patch นี้ก็โอ้โหต้อง
貨幣など存在しない。
ร้องร้องระห่มอ่ะผมบอกเลย ความโซนนี่เขาแบบกล้าเก่งนะโอ้โหพูดไปทันไรก็โดนแช่แล้วโดนโอ้โห stun How you train your dragon bro เขาเลี้ยงมาเขาเลี้ยงมังกรมาดีครับอุ้ยช็อก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ช็อก ช็อกเลยจังหวะนี้
Blood.
ยังสวยอยู่ ช่วยไหมเพื่อน โอ้ยแต่ไม่เก็บไปได้อยู่ครับ มาหลอกแทงป้อมเยอะเกินไปทำให้ลิง ได้คิวไปเลยครับ ว่าจะไปช่วยเพื่อนนะ ได้นะเพื่อน สวยอยู่ครับ โดน shotgun ของเอลซูไปหนึ่งดอกนะครับ ก่อนที่จะล้มลงไป ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ Airi ในช่วงแรกต้องฟาร์มกันหน่อยนะเพื่อนผมก็ต้องฟาร์มนะไม่ใช่เพื่อนแบบเฮ้ยพี่ต้นเกมผมเล่นไม่ได้เลย Airi late game อะไรอย่างเงี้ยเออกว่าจะไปถึง late game ก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะแต่บางทีก็อาจจะโดนแบบ ต้นเกมจบเลยเออจวตัวเออตัวโทษครับเจอตัวละครที่แบบเป็นต้นเกมจบเร็วเลยก็มีนะ
学校のアンパンは美味しいんだ。一口どうだ？
ก็ฟาร์มกันยาวๆไปครับ ตัวมัน late นะต้นเกมไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่อะ ยิ่งเป็นพลังแฝงนี้ด้วยครับพลังแฝง late game ได้แค่นี้ออกครับ อ๋อไม่ค่อยสู้อะไรมากนะเพราะ combo เดียวตอนนี้เรายังล้มมาหลอกไม่ได้ต้องตอดต้องต่อไปเรื่อยก่อนครับ
チリソースもケチャップも赤色なのに、なぜオムライスにかけるのはケチャップだけなんだ？チリソースも美味しいのに。
ต้องห้องอ่ะต้องขู่ไปก่อน เออ เก็บเลนกลางไว้ครับตอนนี้ดูเวลาด้วย สามจุดสี่ นาทีเข้าไปแล้วครับ มาหลอกลงมาวะ แล้วลงไปเขาก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะเพื่อนคิวไปหมดแล้วครับ
向こうでは決闘で物を手に入れるんだ。カフェなんて存在しない。
ป่ะตรงนี้เราก็ฟาร์ม creep ไปให้การเงินของเราแบบว่า เอาดาบแดงให้เร็วที่สุดขอแค่ดาบแดงเออจะได้มี damage เสริมขึ้นมานะจ๊ะ
この力があれば限界を超えられる。
ลงถ้าลงไปแล้วรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเพื่อนคิวไปแล้วหรือว่าฝั่งตรงข้ามคิวฝั่งเราไปแล้วผมก็ หานู่นหานี่ทำดีกว่าเฮียเล่นกลาง ทำเลนนะครับ offlane มันจะเป็นแบบแก้เลนซะมากกว่านะ แก้เลนให้เพื่อนเติมไฟแก้เลนอะไรอย่างงี้ โอ้แล้วปาดโดนซะด้วยแต่ดูดเลือดคืนมาก่อนนะครับ อย่าลืมสำหรับ passive ของ Airi ที่ตีเป็น true damage มันดูดเลือดได้นะ อันนี้คือข้อดีของ Airi เลย ตัวอาจจะบางหน่อยครับบางหน่อยครับสไลด์ออกมาหนึ่งดอก ปาขับสวยหนึ่งที ปาช้าไปหน่อยครับ ประมาณนี้ก็ต่อต่อได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าตาเนื้อตรงนี้นะครับ
映画やアニメの世界みたいだ。
ต่อป้อมไปเลย เราเอาเลือดเขาเพื่อที่จะกดดันให้เขากลับบ้านนะครับ Arcane Hammer เสร็จ เป็นดาบแดงนะครับ Arcane Hammer สีเขียวทำอะไรได้บ้างนะครับ
チリソースもケチャップも赤色なのに、
ตีแล้วเราจะเดินเร็วขึ้นแล้วก็ในส่วนผสมตรงนี้เราก็จะมี damage นิดนึง
なぜオムライスにかけるのはケチャップだけなんだ？
ความเร็วในการโจมตีนิดหนึ่งนะครับ
チリソースも美味しいのに。
ก็ดีเลย Cancel Animation ก็เร็วขึ้นนะครับ
ถูกโจมตี
ดูด้านล่างแล้วประมาณนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูเกมยาวๆแล้วไอ้นี้ผมทำอะไรบ้าง
人間らしく生きる術を学ぶためだ。
เดินไปเลนกลาง ล่างก็ fight กันสี่ต่อสี่ครับสี่ต่อสี่เรื่อยๆถามว่าเราโซโล่มาหลอกได้ไหมยังไม่ได้ยังไม่ได้เหมือนกันนะเซเนียลเขาจะลงด้วยครับ
学校のアンパンは美味しいんだ。
ถ้า ดีไม่ดีเซเนียลจะ warp ลงด้วยแต่ว่าด้านล่างก็เล่นสี่ต่อสี่กันหนักอยู่นะเออแล้วเพื่อนได้ป้อมไปแล้วครับสวยอยู่ลิง
一口どうだ？
late game ไม่ได้เล่นแบบนี้ครับเกมไม่ยับด้วยแต่ระวังในเรื่องของ Wonder Woman แรงนะครับใครที่เคยเจอ Wonder Woman หรือว่า
フィギュアの支払いは残ってるし、
ยังไม่เคยเจอระวังไว้ให้ดี
やりたいゲームの覚悟しろ。
ป๊าบซึกป๊าบซึกป๊าบ
お前の出番だ。
ผมงงเลยจะมีมันจะมีอยู่คลิปเนี่ยหรือว่าตอนไลฟ์สดเนี่ยเขาบอกว่าเอาตัวอะไรมาฟาร์มเนี่ยกูตัว damage เป็นโคตรแรงเลยเลยเว้ยพูดจริง Wonder Woman อะแค่แบบ late game นี่ปาโล่แทบจะครึ่งหลอดเข้าไปแล้วเนี่ย
ゴミ屋敷に。
ตีธรรมดาไป
それでもオーナーは賃金を払ってくれるだろうか。
ประมาณนี้ผม ไอรีเก็บ stack เคลียร์เก็บ stack เคลียร์เก็บ stack เคลียร์นะครับเก็บ energy ที่แบบว่า true damage ตีธรรมดาใกล้ๆเดี๋ยวก็โดนเขาแช่โดนเขาตอดโดนเขาโป๊โดนน่ารำคาญเนี่ยเคลียร์ตีเคลียร์ตี
仲間と一緒に戦う。
เคลียร์ตีอย่างเดียวครับ
映画やアニメの世界みたいだ。
ในเรื่องของการเงิน สี่พันสองร้อย ครับ offlane ฝั่งตรงข้ามอยู่ สามพันเก้าร้อย เราก็ค่อนข้างที่จะมีเงินเลยโดดออกไปก่อนครับนูนูถล่มโลกไม่ใช่ไม่ได้ใช่ตัวจริงแหละนูนูถล่มโลก
向こうでは決闘で物を手に入れるんだ。貨幣など存在しない。
เขียนเล่นต่อครับ ถามว่าช็อตนี้เราไปเติมเพื่อนได้ไหมก็เติมได้เหมือนกันนะไปเคลียร์เลนกลางดีกว่าถ้าเพื่อนบูเพื่อนบูเพื่อนบูด้านบนแล้วแบบยื้อได้นานนะครับเลนกลางนี้ก็เป็นของเราแต่มาหลอกเดินมาแล้วนะ
ケチャップも赤色なのに、なぜオムライスにかけるのはケチャップだけなんだ？
แต่ก็ตีได้
ソースも美味しいのに。
เชี่ยแล้วเอ้าทำอะไรวะเนี่ยบางทีตัวเองผมก็เล่นมึนๆเหมือนกันนะมึนๆแบบเอ้าโดนนู่นโดนนี่เอ้าอยู่ดีก็ตายแบบงงๆดูดินี่พลังแฝงนี่แหละมันใช่เลยยิ่งเราเป็นตัว late game มาด้วยยิ่งฟาร์มของนะแล้วถ้าได้เล่นเนี่ยไม่รู้ดูผมแดนมากี่ทีแต่เยอะน่าจะเยอะกว่าปกติที่ผมใช้ Curse of Death นะเออ เพราะว่า ถ้าปกติผมใช้ flicker ใช่ไหมถ้าเซียนน่ะ
最高なる次元の悪魔を送り込む。
ผมจะชอบใช้ skill สองเข้าไป เพื่อลดระยะแล้วก็ skill หนึ่ง flicker เข้าไปนะครับพวก skill หนึ่ง skill สองเรามันก็จะหายไปเลยแล้วคราวนี้ Devil Opening อ่ะเวลาที่เรากด ulti ใช่ไหมมันก็จะรี skill หนึ่ง skill สองให้แบบใช้ได้เร็วขึ้นนะครับมันถึงแบบ ค่อนข้างที่จะพิ้วเออต้องพูดแบบนี้ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้แบบโหหนัวมาก
は美味しいんだ。一口どうだ？
ว่ามีคนโล มีคน นี่ละกันต่อไปต่อชิคโจชิคเดแล้วเรา ปิดด้วยจู damage ครับ ว้า มาที่เลนกลางต่อครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนเอา object ไปเลย Dark Slayer ยังไม่เกิดนะครับเป็นอีกห้าสิบวินาทีตรงนี้ก็เอา damage ขึ้นมาเลย เรามีตัว late game ทั้งหมดนะครับมีทั้งผมมีทั้งลิงสองคนนะครับสองคน <laughs> อายามมันลำมั่วอย่างเงี้ยแต่ผมตาย <laughs> อันนี้เล่นมุกหรือว่าเล่นหาเนี่ย จริงหรือเปล่าก็ขอขอลอง test ไม่ถึงว่าเพื่อนโอ้ตาย เออเข้าไปถึงตัว item ประมาณนี้นะตอนนี้ยิมเชอร์ก็ได้แล้วดาบแดงครับแล้วก็จะขึ้นไปดาบแดงอันที่สองนะจ๊ะ เกมนี้ผมคิดว่าอิกกี้น่าจะเอาอยู่แหละตัดเลือดคนเดียว
チリソースもケチャップも赤色なのに、
skill ค่อนข้างกว้างน่าจะเอาอยู่นะครับ
なぜオムライスにかけるのはケチャップだけなんだ？チリソースも美味しいのに。
จัดไป รอดักแอลซ้ายกับเพื่อนแต่ว่าผมก็อยากจะไปเคลียร์เลนนะเพราะว่าเลนเราดันแล้วนะครับ
向こうでは決闘で物を手に入れるんだ。
เคลียร์เลนดีกว่าดักไปก็น่าจะยังไม่มีอะไรครับ
貨幣など存在しない。
งั้นผมต้องบอกว่าล้างเลนก่อนนะ เวลาจะไปทำอะไรบางทีแบบพอเราไปเคลียร์เลนปุ๊บแม่งบวกเลยเคลียร์เลนปุ๊บแม่งบวกเลยนะครับ ก็เอาใจเพื่อนไม่ถูกเหมือนกัน
学校のアンパンは美味しいんだ。一口どうだ？
เอา vision ไปด้วยครับนกไป เล่นได้อยู่ครับไอริแต่ว่าบางเกมเท่านั้นเนาะบางเกม โอ้โหครึ่งหลอด เอ๋เอ๋ไปดิครับไปดิครับ ไปดิครับไม่พิวจริงดูดิ ได้ไฟอะถ้าได้ไฟก็มีมันครับไอริตอน late game เริ่มมีแล้วนะเริ่มมีของเริ่มมีแบบได้เถียงได้อะไรของเขากับเขาบ้างแล้วนะครับ
界を超えられる。
แต่เมื่อกี้พูดจริงนะถ้า เซเนียลไม่ลงก็ มีลุ้นอยู่ กับวันเดอร์ก็เมื่อกี้กดดิบริเชอร์ตอนที่เขา ulti ไปด้วยครับ ulti ก็แรงนะวันเดอร์อะทำไปเล่น เมื่อกี้ก็วัดวัดกันอยู่ประมาณคนละครึ่งหลอด เงินที่หนึ่งผมเงินหมื่นเลยครับ เงินหมื่นแต่ว่าด้วยเรื่องของไอเทมเขาต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะครับไอริ มันเป็นสามสิ้นเปลืองซะด้วยนะเราเนี่ย
世界には守るべきものがある。だから、私とローリエは相入れないんだ。
เพื่อนบวกครับ เพื่อนบวกแล้วเราทำอะไร โอ้โห หน้าที่ off เลยนะครับ หน้าที่ก็คือหน้าที่ครับ หน้าที่เอาป้อมคือหน้าที่เอาป้อมครับ ไปคือสุดท้าย
メイドカフェで働き始めた頃、カトラリーは使い捨てだと思っていたんだ。
น่าลองเป็นโบเคนก็น่าลอง
オーナーから説教を
แต่ว่า ตัดเลือดก็ได้ ลองเทส ซึบ ฮะ what คอมนี่มันแรงทั้งคู่เลยครับ ผมหายไม่รู้ตัวเลย ดูดิ คนหนึ่งสามพันคนนี้สี่พันปาดเดียวกับแทงเดียว ใครเห็นก็ต้องหงายเงิบผมยังงงเลยเมื่อกี้แบบ ยังไม่ได้ทำแบบ มีท่ามีเถวเมื่อกี้เหลว แล้วโดนแข่งด้วยโอ้โหโคตรสวย คือแต่พลิ้วอืมอารมณ์ดีเลย เห็นตัวละครที่เล่นแล้วชอบเล่นแล้วมันพลิ้วครับพลังแฝงโอ้ยเฟี้ยวว่ะ อันนี้เฟี้ยวจริงไม่ได้อวยนะเออพลังแฝงมันพลิ้วจริงครับ
映画やアニメの世界みたいだ。
แบบดีก็ว่าดีไปเหมือนสบู่แบนเด็ตอะไรอะไรว่าดีฮะก็ว่าดีไอริเดวิลไปคันนิ่งแต่ก็แล้วแต่ชอบอันนี้พูดได้เลยว่าแล้วแต่ชอบนะเพื่อนๆชอบ Curse of Death
メイド喫茶が
Curse of Death มัน
ゴミ屋敷に。
เบิร์ดตัวแรกอะตัวแรกเลยที่เราใช้กับพลังแฝงไปอะตัวแรกมันแรงแรงก็จริงครับแต่ว่าในช่วงหลังๆเราต้องมีแดดว่าบิวไอเทมมาอยู่แล้วเล่นเล่นกับพลังแฝงนี้ก็โอเคอะเอออหลบเด้ไปแล้วจ้ามาอีกแล้วมันจะเอาจริงกันเนี่ยมันเห็นผมล้มทีที่แบบมันเอาเลยอะแบบนี้ไม่ไหวว่ะเกาะเกิดดีกว่าตอนแรกว่าจะฉีกไปทางเอ้ยดาบแดง
オーナーはチーズだろうか。チリソースもケチャップも赤色なのに、
full damage
なぜオムライス一つには
เจอดอกเดียวผมตัดสินใจที่แบบถอยเลย
チリソースも美味しいのに。
ดึงเพื่อนมาด้านบนครับแล้วเราก็ Dark Slayer เลยดิจ๊ะ ดึงมาเยอะพอสมควรครับ ให้เพื่อนได้มีเวลาได้ตี แล้วเราก็สามารถคัดได้อีก อีกสักครั้งหนึ่งกลางสามแบบนี้ก็เล่นเลยเอา เอา
界を超えられる。
เอาก็เกิดมาพอดีซุปเปอร์ซุปไม่ไม่มีไม่มีเงิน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 เลยขอคิวไปอีกหนึ่งตัวไม่ได้ด้วยครับ นี่มันคือพลังแฝง late game แบบเต็มสูบ late game แบบว่าสองดาบแดงแบบนี้ เอาเรื่องเลยครับ ปั่นไซโค้งเมื่อกี้ไปลุยสี่ เชี่ยกูรอดได้ยังไง
学校に来たのは
มีเพื่อนมาช่วยได้แหละเออถ้าไม่เพื่อนไม่มาช่วยนี่ก็คิดเหมือนกันนะครับ
人間らしく生きる術を
แล้วเรารอตัดสินใจที่จะเข้าในจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็จะส่วนส่วนส่วน ผมน่าจะพลาดสักสัก skill หรือว่าสอง skill นี่แหละเออ damage ไปเลยไม่ครบครับ นี่เขาน่าจะตายเลย อันนี้พลาดเอง
メイドカフェで働き始めた頃、
ดูเลยเมื่อกี้ combo แปลกๆมีอะไรแปลกๆละ
アドラリーは使い捨てだと思っていたんだ。出から、オーナーから説教を食らっ
แปดวิเพื่อน ซุปเปอร์ซ่าเอาเลือดมาก่อน ซุปเปอร์ซ่ากู double kill ไปแล้วในจังหวะนี้ครับ หนึ่งโซเวหนึ่ง kill copy kill โอ้ว้าว ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มา test ในเรื่องของกับเจอกับฮีโร่ที่เป็น fighter ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจริงๆเราสามารถออกตัดเลือดแต่ก็ อยากลอง test ด้วยแหละว่า damage ที่แบบเจอ fighter เยอะขนาดนี้ ถ้ามันพิ้วมันก็พิ้วแหละเออแต่ damage ก็มีครับสามารถเข้าไปล้วงพวก carry ได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยแต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ late game เราสามารถ dash ได้เยอะขึ้นอะไรมันเร็วขึ้นนะครับเพื่อมันรี skill นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม